สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiz Channel นะคะ วันนี้นะคะพบกับช่วงส่อง ไอ ดี ผู้เล่นในเกม Free Fire อีกแล้วค่ะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยก็เป็น อี พี สองนะคะ หลังจากที่ อี พี หนึ่ง ปล่อยไปเนี่ย ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนเนี่ยติดใจแล้วก็ชอบนะ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งใน อี พี สอง ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชม อี พี สอง นี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้นี่ถ้า หนึ่งหมื่น ไลค์เดี๋ยวจะรีบทำ อี พี สาม มาเลยจ้า Go to สองล้าน Subscriber เราใกล้จะ สอง ล้านแล้วนะคะทุกคนปะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ถ้าเกิดกดติดตามแล้ว กดไลค์แล้ว ตามเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยจ้า Topic ในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาส่อง ไอ ดี ผู้เล่นในเกม Free Fire ค่ะ ทั้งหมด สิบห้า ยู ไอ ดี นะคะ มาดูกันว่าใน สิบห้า คนนี้เนี่ยมีใครนะคะที่ใส่ชุด One Punch Man อยู่หรือเปล่านะคะ ที่ใส่อยู่เนี่ยเราจะนับรวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมัดนะคะ เสื้อกางเกงชุดทรงผมนะของเจนอสหรือว่าของตัว One Punch Man เองนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าใน สิบห้า คนนี้เนี่ยจะมีใครนะคะใส่ชุดเซต One Punch Man บ้างอ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยคนอื่นๆเราก็ต้องมาช้อปปิ้งกันก่อนทุกคนนี่เลยคอลเลกชัน One Punch Man เนี่ยตอนนี้ จี เอ็ม เขาเอากลับมาขายนะคะถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์แล้วเขาบอกว่าหลังจากนี้เขาจะไม่เอามาขายแล้ว ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีชุดพวกนี้นี่เห็นปะชุดคอลเลกชัน One Punch Man พวกนี้นะใครที่ยังไม่มีไม่ว่าจะเป็นหมัดหน้าภาพร่มสเก็ตบอร์ดไข่นะคะกระเป๋าเสื้ออันนี้นี่อันนี้เสื้อนี้จะยังไม่มีจะซื้อก่อนเลยละกัน อ่าซื้อแล้วก็ใส่ทันทีเลย เก๋ๆน่ารัก อันนี้ก็ยังไม่มีซื้อเลยละกัน เน่ซื้อเก็บไว้นะอุ้ยได้ของลดราคาอีก <laughs> คุ้มในคุ้มจริงๆ ส่วนอื่นๆเนี่ยจัดก็มีหมดแล้วนะ พอมีหมดแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่อง ไอ ดี ของคนอื่นๆกันบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยรีบมาซื้อเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่แปดไปแล้วเนี่ยจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ เตือนกันแล้วเตือนกันอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มส่องนะคะ ยู ไอ ดี ของคนในเกมกันดีกว่าว่ามีใครที่ใส่แบบเซตคอลเลกชันของ One Punch Man บ้างหรือเปล่านะ มา มาเริ่มต้นที่ ยู ไอ ดี แรกเลยนะคะ ห้าสองหนึ่งศูนย์สามหกสี่ อ่ะ จะพิมพ์ผิดเหรอ เอาใหม่ ห้าสองหนึ่งห้าศูนย์สามหกสี่ เลขตกไป นี่ Open ผัวเปียนะคะ ปัดโทษใครวะเนี่ย เปิดเข้ามาแน่ คนแรกมาเลยนะคะ ก็ใส่ตัวละคร ตัวละครอะไรหน้าที่มันฟอร์ดปะ พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดตัวมอยๆหน่อย แล้วก็ใส่หมัด One Punch Man ด้วยนี่ หมัดอันนี้ หมัดอันนี้ ไม่รู้เขาหมดเท่าไหร่นะกับหมัดอันนี้นะทุกคน มาต่อที่คนที่สองดีกว่า คนแรกมีนะ คนแรกมี มาดูว่า สิบห้า คนเนี่ยจะมีสักกี่คน แปดเก้าเก้าสี่สามสามห้าเจ็ดสี่ เจ้าสนุกนะคะ โอ้ คนนี้ไม่ได้ใส่เซ็ตคอลเลกชัน One Punch Man นะ แต่ว่าทรงผมอันนี้เนี่ยเป็นทรงผมสิทธิ์ขั้นสูงนะของเดือนมกราคมนี้นะ กระทะก็เป็นกระทะน้ำแข็งนะ ส่วนชุดก็เป็นชุดสเก็ตบอร์ดผู้หญิงพร้อมกับน้องเพนกวินสุดสวยนั่นเอง โอ้ ถือว่าน่ารักนะคะสำหรับชุดนี้สำหรับน้องๆสาวๆนะ แต่ว่าจัดว่านะเซต One Punch Man อะคนน่าจะแบบผู้หญิงอะน่าจะแต่งตัวยากหน่อย มันจะมีแค่เสื้อที่จัดเพิ่งซื้อวันนี้ที่มันแบบออกแนวน่ารักที่เหลือมันจะเป็นชุดผู้ชายหมดเลยไง มาต่อกันที่คนที่สามดีกว่า ชื่อว่าเกรซกอดนะคะเกรซกอดคนนี้ โอ้ นี่ไงใส่ชุดไซตามะทุกคน ชุดนอนไซตามะแต่ว่าใส่ทรงผมสีขาวนะ ถ้าทุกคนสังเกตอะคลิปตอน อี พี หนึ่งอะคือมันเป็นเทรนด์เว้ย เทรนด์ผมงอกหรือยังไงก็ไม่รู้เทรนด์ผมขาวนะ คนชอบใส่ผมขาวเยอะมากอ่ะแต่เราเจอผมขาวแล้วหนึ่งคน คนอื่นๆก็ผมไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ มาดูว่าจะมีคนผมล้านหรือเปล่า <laughs> เออ มาดูกัน ต่อไปโอ้คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะเพราะว่าโปรไฟล์เป็นรูปแคโรลีนนะคะ ใช่แคโรลีนป่าวะใช่แล้วแหละ ที่ถือลูกซองใช่ไหม เอ็น บี ท่านคาชิฮันโน ตัวละครผู้หญิงจริงด้วย นะคะ ชุดที่เขาใส่เนี่ยเป็นเซตชุดซามูไรนะ เซตนี้นี่เหมือนจะเป็นเซตที่อยู่ในตู้ อีโวนะคะ พร้อมกับถือนี่ดาบด้วย แล้วก็มีน้องโปลิงสุดน่ารักนะคะ อ่ะ ผ่านไปคนต่อไปทุกคน หกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ เว็บไม่ดีเลย ใช่หรอ เว็บไม่ดีเลย โอ้โห เว็บไม่ดีเลยนะคะ ผมเขาไม่ได้ขาวนะ แต่ผมเขาเทามาเลย ของเว็บนะคะ เว็บก็จะแต่งตัวเป็นอถอดเสื้อเนาะ น้องๆผู้ชายก็จะชอบถอดเสื้อใส่รองเท้าผ้าใบ Converse ธรรมดานะ สีขาว กางเกงสีดำนะคะ พร้อมกับถือลูกซอง ใส่หน้ากากด้วยนะ ปกปิดความหล่อเหลาของตัวเองนั่นเอง อ่า มาที่คนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ โนบิตะ คนนี้จัดว่าใส่แว่น น่าจะใส่แว่น เชใส่แว่นจริงๆด้วยว่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นโนบิตะรุ่นเอ่อเวอร์ชั่นชราแล้ว <laughs> เพราะว่าเขามีหนวดด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะ ชอบหมวกคริสต์มาสด้วย ใส่หมวกคริสต์มาสสีเขียวนะ ส่วนชุดที่เขาใส่ก็จะเป็นชุดจีนนะจ๊ะ ไม่ใช่ชุดไซตามะ ชุดจีนใส่อีแตะซะด้วยนะ สงสัยบ้านน้ำท่วม มาจ้ะ ถัดไปเลย คนต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นน้องผู้หญิงนะ ดูจากรูปโปรไฟล์ของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าต้องมาส่อง ไอ ดี ก่อน ส่อง ไอ ดี น้องสาวคนนี้ชื่อน้องมิ้นนะคะ น้องมิ้นนี่รูปโปรไฟล์เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คาเพล่า เออ คาเพล่า ชุดที่น้องใส่เนี่ยเป็นชุดจีนเลย เอ้ย ชุดนี้จัดเคยคอสเพย์ ใครที่เคยดูใน TikTok อ่ะ จัดเคยใส่ชุดนี้ ตอนที่ไป อ่า ถ่ายหาไม่จำกัดช่วงปีที่แล้วละ เออ ชุดนี้จะใส่แล้วน่ารัก สมัยก่อนตัวผอมไงใส่แล้วก็สวย เดี๋ยวนี้เริ่มอวบแล้วเริ่มอ้วนใส่อะไรก็ไม่ค่อยน่ารักละ ทรงผมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นผมสีเงินนะ บรอนซ์เงินนะคะ พร้อมหูจิ้งจอกอันนี้ อ่า รองเท้าก็เป็นรองเท้าส้นนะคะ ก็คือเท่าที่ส่องๆดูเนี่ย เรายังเห็น One Punch Man แค่สองคนอยู่เลยเนาะ เซต One Punch Man อะ สองศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งสี่สี่ห้าหก อ่าเขาชื่อเอ็มโนตายแล้วเอ็มโน ของเอ็มโนนะคะก็จะเป็นทรงผมสีแดงใส่ผ้าปิดปากใส่เสื้อแจ็คเก็ต Free Fire นะ พร้อมกับกางเกงด้วย ชุดเซตนี้ก็ดูสบายๆนะคะ ก็ไม่ได้ใส่เซตของอ่า One Punch Man เลย ไปที่คนต่อไปเลยละกัน คนนี้นี่คิดว่าไม่น่าจะพิมพ์ ยู ไอ ดี ผิดนะ ชื่อไข่ชมพู ว้ายตายแล้ว ชมพู ไข่ชมพูแหมเป็นน้องผู้หญิงด้วย ตอนแรกจะนึกว่าไข่ชมพูจะเป็นชื่อผู้ชายนะคะ ไข่ชมพูเนี่ยใช้อ่าทรงผมนะ ทรงผมที่แบบสีคล้ายๆกับผมจะเลยดูดิ สีชมพูอ่อน เสื้อก็เป็นเสื้อนักโทษ กางเกงอันนี้ก็เป็นกางเกงตอนกิจกรรมช่วงใกล้ๆโปรลีกอะถ้าจะจำไม่ผิดนะ เออ แต่ว่าไม่ได้ใส่เซ็ตของ One Punch Man นะคะสำหรับน้องสาวคนนี้ คนต่อไปโปรไฟล์น่าจะเป็นผู้หญิงและชื่อที่คุ้นเคยนั่นก็คือน้องใหม่นั่นเอง ไหนขอดูซิน้องใหม่ น้องใหม่คนสวย อุ้ยใส่หมัด One Punch Man ทุกคน มันชื่อว่าหมัดจริงจังจังจริงจังอะไรสักอย่างเลยแล้วเจ้ามินก็จำชื่อหมัดมันไม่ได้นะ เห็นแบบแบบอยู่รองเท้ารองเท้าหมีอันเนี้ยน้องๆผู้หญิงฮิตฮอตใส่กันเยอะมาก ทรงผมอาหมวย เอ้ยอันนี้เตรียมตรุษจีนปะเนี่ย กระโปรงก็กระโปรงอาหมวย อุ้ยเตรียมตรุษจีน แต่ปากหนูดำไปนะลูกนะ เปลี่ยนสีลิปก็น่าจะแบบดูหวานขึ้นนะคะ อ่ะ เจอสามคนละทุกคน มาต่อที่คนต่อไปค่ะ อ่า คนนี้ชื่อคิมูจิไอ เขาใช้โปรไฟล์ One Punch Man ว่ะทุกคน โปรไฟล์ One Punch Man ถึงเขาจะไม่ได้แต่งตัวนะ แต่เขาใช้โปรไฟล์ One Punch Man ดูดิ รูปโปรไฟล์ อ๋อนอถอดเสื้อเลย ใส่สร้อย rich ด้วยนะ เพื่อแสดงถึงความรวยของตัวเองนะ แว่นก็แดง ผมก็แดงนะคะ ก็แดง แถมถือมีดด้วย อุ้ยนาฬิกาแบบเลื่อมทองซะด้วยสิพ่อหนุ่มเอ้ย แต่รองเท้าใส่อีแตะนี่มันหมายความว่าไงวะ ถัดไป แหมน้องโปรไฟล์หน้าเป็ดเลยชุดน้องน่าจะเหลืองนะจ๊ะ เดาว่าชุดน่าจะออกสีเหลืองๆ ชื่อน้องแทนท้อนะคะ แทนท้อนี่โปรไฟล์มาก็เป็นเคลลี่สีเหลืองเลย อ้วแทนท้อถืออีโต้สีม่วงเป็นอีโต้โคโนซะด้วยผมก็ผมขาวถอดเสื้อ เหมือนน้องคนเมื่อกี้เป๊ะเลยทุกคนแต่ว่าใส่อีแตะสีชมพูนะจ๊ะ ไปต่อกันเลยดีกว่ากับน้องพราวสายเปรี้ยว เปรี้ยวจริงหรือเปล่าต้องดูที่ชุดเขาแล้วแหละ ชุดของเขาชื่อว่าอัดชื่อน้องอัดหัวนะชื่อในเกม ชุดของเขาเนี่ยอุ้ยใช้หมัด One Punch Man ด้วย ว้าแต่ทรงผมนี่ทรงผมเหมือนทรงผมอ่าโคโนเลยอะฮันนอฮันนอโอ้ต่อยโชว์ด้วยอีกหนึ่งที สุดยอด คนต่อไปค่ะ มา มาที่คนต่อไปเลยทุกคนชื่อน้องแกรน น้องแกรนเนี่ยใช้โปรไฟล์ One Punch Man เลยนะทุกคน แต่นอกจากนี้เนี่ยเราจะเห็นเสื้อผ้าหรือว่าคอลเลกชันแฟชั่นอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเราต้องเข้าไปดูชื่อท่านแกรนนะ แต่ rank Gold ก็ก็แก Gold Master ไงแม่ อุ้ยแคนชื่อแคนน่ารักจังแคนแมวคุมโลก เราจะนึกถึงไอ้นี่ทุกคนเสียงใน TikTok ที่เป็นกาบกาบ เป็ดคุมโลก หวัดดีเจ้ามนุษย์สำหรับน้องคนนี้นะคะเขาก็จะใส่เซตอ่าเซตอันนี้มันคือเซตอะไรนะเซตอะไรสักอย่างอะทรงผมทรงผมอันนี้อ๋อในคลิปนี้เราเห็นทรงผมอันนี้สองคนแล้วนะคะทุกคนชุดเซตอันนี้จะจำไม่ได้ว่าชื่อเซตอะไรอะคนต่อมาอุ้ยน้องคนนี้แค่โปรไฟล์ในเฟซนะคะน้องก็ยิ้มแฉ่งแล้วนะคะต้องมาดูว่าชุดที่น้องใส่จะทำให้พี่ยิ้มแฉ่งอะเปล่าโอ้โห ยิ้มแฉ่งเหมือนรูปโปรไฟล์เลยจ้าแค่มาถึงหน้านี้นะสำหรับน้องหญิงเท่ากับก๊อตนะรูปโปรไฟล์ของน้องนี่คือแบบมีแง่งโชว์เขี้ยวเหมือนรูปโปรไฟล์ในเฟซเป๊ะเลยอ่ะไหนไปส่อง ยู ไอ ดี ซิสำหรับการแต่งตัวของน้องเนี่ยก็เป็นทรงผมนะคะที่ได้ตอนอ่ากิจกรรมโคโนอ่าแล้วก็ใช้ตัวละครโมโคใส่แว่นน่ารักเชียร์ปากแดงแจ๊ดเลยเสื้อก็เป็นเสื้อนักเรียนนะกางเกงวอร์มรองเท้าผ้าใบนะชิลๆไปสำหรับน้องสาวคนนี้อืม ตอนนี้นะคะเราก็สุ่มครบทั้งหมด สิบห้า ยู ไอ ดี แล้วนะคะ แล้วก็สรุปแล้วเนี่ยมีเพียงแค่ หก ยู ไอ ดี นะคะที่ใส่คอลเลกชัน One Punch Man นะ ไม่ว่าจะเป็นหมัดนะคะ เสื้อผ้านะ แล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะ One Punch Man ก็มีทั้งหมดเพียงแค่ หก ยู ไอ ดี เท่านั้นนะคะสำหรับครั้งต่อไปเนี่ย อี พี สาม จะมีหรือเปล่าจะมาไวขนาดไหนขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ถ้าครบ หนึ่งหมื่น ไลค์นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบทำ อี พี สาม ทันทีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมีส่วนร่วมในการทำคลิปอย่างนี้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามารับชม stream ของจัดนะใน Fanpage Jasminniiz Channel นะคะ อี พี สาม เนี่ยจะเป็น topic อะไร จะมีคลิป อี พี สาม หรือเปล่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณคนที่เข้ามาร่วมนะคะ ส่ง ยู ไอ ดี เข้ามานะ ให้จัดมาแอบสุ่มส่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้จัดคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักนะคะ สวัสดีค่ะ